พบรัก
ยอดไม้คาเฟ่อยู่ทางไหนวะมันชี้ไปทางไหนวะ เฮ้ย แบงคอกทีเฮาส์ไปที่ยอดไม้ก่อนไหมไปนั่งกินกาแฟกันก่อนดีกว่า
ไป ไปไปไป
แบงค์ ทีเฮาส์บางกอกทีเฮาส์ยอดไม้คาเฟ่นี่ลูกศรมันไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยลูกศรมันอะไรอ่ะเออ
แน่ขวามือเราไงพี่เก้าสิบเมตร
ฮะ
เก้าสิบเมตร
เรากินอาหารเช้าก่อน
ไป
เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยอยากจังแล้วเนี่ย
ไป อยากขี้
เออ <laughs> ปวดขี้ไม่ใช่อะไร นั่งเรือมา
ปวดขี้
เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่เกรงใจว่าจะรอนะจะขี้ที่วัดบางนาก่อนเลยแล้วค่อยมารออีกลำหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นความทุกข์ของคนเนี้ยเขาถึงเรียกว่าสุขาไง
อ๋อเออเนาะ
แล้วตรงนี้แหละเห็นไหม เอ้าเมื่อกี้บอกบ้านมะขามไปทางนู้นเอามาทางนี้ได้ด้วย
มันก็คงวนไปวนมาเนี่ยแหละ
ก็ใช่มันก็วนเขามงกตเนี่ย
โอ้โห
เขาปิดแหละ
รถไหลจัง
เสร็จเลย เขาปิดเว้ย
มุมมุมสวย
เขาปิดอ่ะ
ก็วันนี้วันธรรมดา
โอ้เขาปิดเว้ยปิดปิด แย่เลยร้านนี้เปิดไหมปิด ตายห่าจะหาอะไรกินได้ไหมเนี่ย <laughs> ปิดเว้ย
อุ้ยตัวอะไรกระรอกเหรอ
ตาย เสียว แต่มีตะไคร่อีก
เออ
ที่โกโปรเราขอไปตั้งนานแล้วไม่มีใครส่งมาให้เราสักตัวเลย จะเลิก
โกโปรสิบเอ็ดไงเราก็โปรสิบเอ็ด
จะเลิกใช้แล้ว จะใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเผื่อเขาจะให้
เอออิลิซ่าอิลิซ่า
<laughs> นี่วันก่อนไปซื้อไม้เซลฟี่เหมือนอันนั้นเนี่ยอันเนี้ย
ใครพี่อ่ะ
หกเออหกร้อยเก้าสิบบาทกันเนี่ย
โอ้โห
ซื้อมาสองอันเลยใช้ดีถ้าใช้ดีต้องซื้อสองอัน เฮ้ย อ่ะเอาเป็นว่าไม่ต้องมีแล้วล่ะตรงเนี้ย <laughs> ปิดหมดแล้วร้าน
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ดูครับโอ้โหนี่เหมือนแม่กำปองเลยไหม
ใช่ใช่
โอ้สวยว่ะ
แต่แม่แต่มันขาดเสียงน้ำตกไง
ฮะ
แม่แม่กำปองมันมีเสียงน้ำตก
ใช่มันเสียงตกตลอดทางเลย
ใช่
น่าบอกทางตันนะครับ
จริงว่ะ
ทางตันหรือว่าเขาเปิดสายๆวะร้าน ฮะ
ทางตัน
ตรงนี้ทางตัน ทางตันนะ แต่เราอยากจะเข้าใช่ไหมอย่าเลย <laughs> ตัวอะไรติดมันเนี่ย
เราต้องไปซ้ายใช่ไหมเนี่ย
ไปซ้ายสิ
เราต้องไปซ้าย
เขาเขียนชัดๆว่าทางตันนี่ว่ะ ไม่ได้ไป ฮะ
ตันสำหรับเขา
อ่ะไปทางนี้ต่อ คือไม่ใช่หรอกเปลี่ยนมือถือเพราะว่า มันมันเมื่อย ไปต่อนะ
ไปเลย
เดี๋ยวดูร้านไหนเปิดกินร้านนั้นแล้วกัน
เออ
ขอเป็นไฟสักจานเลย
ทำไมไม่ชอบกินเลย
ฮะ
ชอบกินข้าว
เดี๋ยวตอนนี้มัน
อ๋อ
เก้าโมงละเดี๋ยวหาข้าวกิน ไม่กินเดี๋ยวก็กินข้าวเที่ยงไม่ลงอ่ะข้าวเที่ยงกินบ่ายๆไหมล่ะ
อืม อืม
ไงเสียงนกโอ้โห surround system ครับรอบทิศทาง ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่ง
นั่งตะไคร้เพียบเลยว่ะ
ระวัง
นี่เรามาทำวันธรรมดานะฮะ
ดีมากเลยนะจริงๆแล้ว
ฮะ
คนน้อย
ใช่แต่ร้านไม่เปิดแค่นั้น
แรกแรกแรก
เขาอาจจะเปิดสายมั้ง
นี่เหรอ
หรือบางร้านก็ไม่เปิดจริงๆอ่ะเพราะว่าเขาประหยัดค่าอะไรนะ
ค่าไฟ
ค่าคนงานไง
เฮ้ยแต่ส่วนมากผมว่าเขาน่าจะจะทำเองเปล่า
นี่ อะไรเนี่ย
โอ้นี่ที่ร้านนี้สวยนะ
นี่มัน
ต่อไปเขาจะทำร้านกาแฟแน่เลย
โฮมเหรอ
อืม
สวยนะ
สวย ใช้ได้เลย
แต่ว่า
คือ
เราไม่ได้เน้นปั่นเร็วนะ
มันไปได้หมดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไปก่อนแล้วกัน
แล้วพี่เคยมาไหมเนี่ย
ที่ไม่ได้มาลึกขนาดนี้ ไม่ใช่ลึกขนาดนี้ไม่ได้มาซอกซอนขนาดนี้
อืม อืม
คือไม่ได้ไม่ได้ตะเวนจนหมดอ่ะ
อ่า
ก็คือหลงไปเรื่อยหลงก็จำไม่ได้หรอกทางนี้มายังจำไม่ได้เนี่ยทางเมื่อกี้ไปยังก็จำไม่ได้
เออแต่แต่ขากลับเราก็สมมติถ้าเราหลงจริงๆเราก็หาวัด
ฮะ
อะไรนะ
บางน้ำผึ้ง
วัดเออบางน้ำผึ้งนอก
นอกเออ
แค่นั้นจบ
นี่ร้านนี้เปิดร้านนี้เปิด แล้วเราจะลงไปไงวะเนี่ย เปิดไหมเนี่ย
แล้วมีทางลง
เปิดไหมครับเนี่ย ฮะ
ไม่ได้เปิดนะครับ
วันนี้ไม่ได้เปิดใช่ป่ะ
ครับผม
เหรอ
มีกาแฟขายนะครับ
กาแฟกินไหม ขนมปังอะไรพวกเนี้ย
มีขนมปังไหมแม่
อาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ย
มีขนมปังสังขยา
แล้วเราจะลงทางไหนอ่ะ
ตรงไปเลี้ยวขวาครับ
อ๋อโอเค เอาสักหน่อยไหม ก่อนที่ จะหมดแรง ไม่ใช่หรอกก่อนที่ขี้จะลาด ก่อนที่ขี้จะแตก เอาก่อนนะ หาทางลงก่อน
นู่นไงเขาบอกตรงไป
เนี่ยทางเนี้ยไปได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็ นี่
เขาบอกตรง
อ๋ออันนี้บ้านทูบสมุนไพรโอ้
เนี่ย
บอกจูงลงนะครับ เฮ้ยกินขนมปังจิ้มนมหน่อยดีกว่าไหม
ได้หมดแหละ
แล้วก็กินโอนตินซะหน่อย
ได้หมดแหละ
โอ้สวยสวย โอ้โห นี่แหละ สวยงาม อ๋อหมอมีขนมปังใช่มีขนมปังขาย
สวัสดีครับ
อ๋อมีอ๋อกินขนมปังโอเคครับแล้วก็มีโอนตินร้อนโอเคได้อยู่
เอา
อ่ะ
เอา
ก่อนอื่นห้องน้ำอยู่ไหนพี่
ข้างหน้าเลยครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยสั่งไว้เลยนะกินไปก่อนเลยนะไม่ต้องไม่ต้องเผื่อนะ ขอห้องน้ำก่อนผมโอนตินเย็นเอ้ยโอนตินร้อน
เอาเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ ได้ครับ